บิดาอินทปัต
เร็ว
หลังจากที่ถูกคุณพลเริงชัยทำร้าย ตามมาด้วยคุณพลราตองและทหารที่ใกล้ชิด
มึงดูดิตามมาหรือเปล่า
ไอ้ลาตงไอ้บัดซบ
สร้างความโมโหครับ
บิดา ฟังเพลงดีๆก่อน
ลูกพ่อ อินคาลูกพ่อ พ่อคิดว่า ครั้งนี้ พ่อคงจะไม่รอดแล้วเหรอลูก
ไม่สิพระเจ้าค่ะ พระบิดา พระบิดาอย่าทรงพูดแบบนั้นเราต้องชนะสิพระเจ้าค่ะ
อินคาลูกพ่อ อย่าร้องไห้ การตายของพ่อ
ไม่
พ่อตายอย่างชายชาตินักรบ
พระบิดา
พ่อหาเสียใจไม่
ไม่
แต่สิ่งเดียวที่พ่อหวังจากลูก ไอ้เลิงชัย แก้แค้นให้พ่อนะลูก
พระบิดา
แก้แค้นให้พ่อนะลูก
และแล้ว
แก้แค้น
ดวงวิญญาณของพระองค์อินทปัตก็หลุดลอยออก
พระบิดา
ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดหลวงโคงลาวันครับพี่น้อง
พระบิดา
นี่ครับ ไม่ว่าคนดูหรือลิเกครับหนีตรงนี้ไม่พ้นครับแต่ที่แน่ๆครับลิเกเสร็จไปหนึ่งแล้วตอนนี้
เจ้าพระคุณคุณปู่ ของลูก แก้ว
โอ้เพียค่ะ
จากไปแล้วลาลับไม่กลับแน่ พระบิดา ตื่นที่พระเจ้าค่ะเราต้องชนะดิ ให้เลิกไทยใจกล้า มาลังแก เลิกไทย จะตามแก้ล้างแค้น แค้นบิดา พระบิดา พระบิดา เก็บพระศพพ่อกู คืนสู่หอธรรมสังเวช รอการประชุมเพลิงจากกู
เชิญเสด็จเก็บดีๆเดี๋ยวพระองค์กูล่วง
พระบิดา
โธ่ค่าตัวพันห้า
อีลาตอง
ตายซะแล้ว
ให้คนทรยศ
ตบหน้าคุณพลรามตอง
ไอ้ลาตอง ถ้ากูไม่คิดสักนิด มึงจำได้ไหม มึงเป็นพ่อไอ้กาวิน กูฆ่าไปนะ ไอ้ราตอง พ่อกูไว้เนื้อเชื่อใจมึง แต่ผลสุดท้าย พระบิดากูต้องมาตายด้วยความทรยศของมึง ฟังไว้ดี กูไปหาใครก็ได้ ที่มันมีฝีมือ แล้วพามันมา ตัดไว้เลยใคร นำมาสมองของมัน เป็นเชื้อเพลิงมาชุมให้กับพระบิดา แต่จำไว้ดี ถ้ามึงนำมาสมองให้เลิงชัยมาไม่ได้ กู จะนำมาสมองของมึงเป็นเชื้อเพลิงมาชูมือกับพระบิดาของกูจำไว้
เจ้าราต้องเฝ้า คิดต้องเอาชีวิต การันตี ทั่วทั้งผืนธรณี จะหาคนดี ที่ไหน หรืออยู่ตามบ้านตามตรอกหรืออยู่ตามซอกภูเขา หรืออยู่ในภูมิลำเนา ในชุมเขาป่าไม้ จะหาเพชร ที่อยู่ในหิน หรืออยู่ ในดิน ก้อนใด
และแล้วพลราตองก็เดินทางตามหา